Z T V.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มาแล้ว ห้า Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ Isuzu นะฮะวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมครับมาจิบกาแฟบนเครื่องบินกันครับกับที่นี่เลย เจ็ดสี่เจ็ด Cafe นั่นเอง บรรยากาศจะเป็นยังไงตามมาเลยครับ อีกหนึ่งคาเฟ่แห่งใหม่นะฮะที่อยู่ในโซนลาดกระบังครับ บอกเลยว่าเปิดได้ไม่นานแต่รับรองว่าเจ๋งแน่นอนฮะ นี่เลย เจ็ดสี่เจ็ด Cafe ครับ ชื่อนี้ต้องจำเอาไว้เลยนะครับ ด้านในจะเป็นยังไง ตามมาดูกันเลยครับ ว้าว นี่ฮะ โอ้โห ใกล้ชิดเครื่องบินแบบสุดๆนะฮะ เป็นคาเฟ่ที่เลือกถ่ายมุมที่คุณชอบของเครื่องบินลำนี้ได้ทุกมุมเลย สวยงามอลังการจริงๆครับผม หนึ่งที่ครับผม ว้านี่ฮะเขาให้มาเป็นตั๋วโดยสารแบบนี้นะครับ ซึ่งเราก็สามารถเอาตั๋วนี้ไปแลกเป็นเครื่องดื่มด้านบนได้ด้วยครับ และก็ไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่องมาตรการความปลอดภัยครับ มีการเช็คอุณหภูมิ และก็ควบคุมจำนวนคนที่ขึ้นไปด้านบนครับ โอ้โห ใหญ่มากคุณผู้ชมครับ ภายในคาเฟ่นะครับ นี่คือ Boeing เจ็ดสี่เจ็ด นะครับ ขนาดลำนี้ใหญ่ยาวไปนู่นเลยนะครับ แล้วก็มีการตกแต่ง interior ด้านใน สวยงามลงตัวมากๆครับ ส่วนนี้เป็นเครื่องดื่มแล้วก็เบเกอรี่นะครับ เราสามารถเอาตั๋วโดยสารของเราที่ซื้อด้านล่างนะครับ มาแลกเป็นเครื่องดื่มได้ด้วยครับ ตรงนี้เรียกว่าส่วน outdoor นะครับ เราสามารถที่จะเดินมาเป็นลักษณะเหมือนระเบียงออกมาด้านนอกนะครับ แล้วก็จิบกาแฟไปด้วยครับ ชมปีกเครื่องบินของจริงได้ด้วยฮะตรงนี้ฮะ พอขึ้นมาด้านบนครับ อันนี้เป็นแบบส่วนตัวหน่อยนะฮะ ที่นี่มีอยู่สองชั้นนะครับ มองไปด้านนู้นจะเป็น cockpit หรือว่าเป็นในส่วนที่กัปตันขับเครื่องบินจะขับเครื่องบินตรงนั้นนะครับ แล้วก็บริเวณนี้ครับ นั่งชิลๆจิบกาแฟได้เลยครับ แล้วก็จะมีหน้าต่างเครื่องบินทุกอย่าง อันนี้คือของจริงเลยนะครับ เราสามารถที่จะเลือกที่นั่ง ถ้าหากว่าอยากจะ private หน่อย ส่วนตัวหน่อยก็ต้องชั้นบนนี่แหละฮะ นี่แหละฮะคือส่วนของนักบินนะครับผมนั่งฝั่งนี้คือกัปตันส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นผู้ช่วยกัปตันนะครับและก็ทุกอย่างที่เห็นนี่คือของจริงเลยเด็กๆมาคาเฟ่ที่นี่บอกเลยว่าชอบแน่นอนครับ feeling แบบของจริงเลยฮะ คุณผู้ชมฮะก็เป็นอีกหนึ่งคาเฟ่ที่แปลกไม่เหมือนใครนะครับใครที่ไม่เคยมาเที่ยวที่นี่อยากจะมาลองบรรยากาศแบบนี้ก็แวะมากันแล้วกันนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วฮะกับ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ Isuzu ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ